วันนี้ไปส่งทุเรียนกันค่ะทุกคน หลังจากที่เราตัดทุเรียนมาเมื่อ EP ที่แล้ว วันนี้เราจะเอาทุเรียนไปส่งกันนะคะ เราจะเขียนชื่อคนรับแปะไว้ที่ก้านแบบนี้เลยนะ จะได้รู้ว่าลูกไหนส่งไปที่ใครบ้างค่ะ แล้วก็เอาทุเรียนขึ้นรถกันได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้เจ้าธันวานะคะ น้องหมาเราเอง แล้วเราก็เอาทุเรียนขึ้นรถกันครบแล้วนะคะ ก็ไปส่งกันได้เลยค่ะ มาถึงร้านส่งพัสดุเจอน้องแมวด้วยค่ะทุกคน น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่เราต้องรีบขนทุเรียนลงมาก่อนนะ เพราะฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ แม่ก็ช่วยยกทุเรียนด้วยเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าผลไม้นะคะ มีคนมาส่งผลไม้เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นส่งผลไม้จะต้องใส่กล่องสำหรับส่งผลไม้โดยเฉพาะนะคะ ทางร้านก็บริการดีมากเลยค่ะ เตรียมกล่องให้แล้วก็ช่วยเรียงผลไม้ให้ใส่ในกล่องได้พอดีด้วยค่ะ ทุเรียนรอบนี้เราจะส่งไปหลายจังหวัดเลยนะคะ ก็เลยต้องแยกเป็นหลายกล่องแบบนี้เลยค่ะ พอใส่ทุเรียนลงกล่องเรียบร้อย ทางร้านเขาก็จะแพ็คให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ทางร้านเขารีบแพ็คให้เราเลยนะคะ เพราะยังมีอีกหลายคนต่อคิวเราอยู่เลยค่ะ ทุกคนที่ต่อคิวเราก็จะมาส่งทุเรียนเหมือนกันเลยค่ะ ช่วงนี้ทุเรียนจะขายดีมากๆเลย ใครผ่านมาเที่ยวระยองอย่าลืมแวะซื้อทุเรียนกลับไป